จะพูดถึงการเชื่อในคำตรัส ของพระเจ้านะคะ วันหนึ่งมีคนหามผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งนอนนิ่งอยู่บนเปลพยาบาล เข้ามาที่ ห้องทำงานของข้าพเจ้าซึ่งเป็นศิษยาภิบาลนะคะ นางนั้นป่วยเป็นอัมพาตตั้งแต่คอลงมาเลย แม้กระทั่งนิ้วก็ไม่สามารถทำอะไรได้นิ้วก็กระดิกไม่ได้ เมื่อคน หามเข้ามาและข้าพเจ้าเห็นนางเข้ามา ข้าพเจ้าก็สัมผัสได้ถึงความรู้สึกที่แปลกประหลาดภายใน เป็นความรู้สึกอึดอัดอยู่ในหัวใจของข้าพเจ้ามันเหมือนกับ ความหวังรอคอยอยู่ข้างๆสระน้ำเบธไซดา อย่างในพระคัมภีร์เลย ข้าพเจ้ารู้ว่า มันจะต้องมีอะไร แบบบางอย่างเกิดขึ้นแน่ๆข้าพเจ้าเข้าไปยืนอยู่ข้างๆเปล และเมื่อมองเข้าไปในดวงตาของเธอ ก็รู้ได้ว่าเธอนั้นมีความเชื่อ พร้อมจะรับการบำบัดรักษาให้หาย เป็นความเชื่อที่ยังคงมีชีวิตชีวา ข้าพเจ้าแตะหน้าผากของเธอแล้วก็พูดว่า ในพระนามพระเยซูคริสต์ จงหายเถิด ทันใดนั้นฤทธิเดชของพระเจ้าก็ปรากฏ นางก็ได้รับการบำบัดรักษาให้หาย นางจึงพยุงตัวขึ้นจากเปลนั้นด้วยอาการสั่นเทาและหวาดกลัวแบบ ฉงนสนเท่ไปด้วย ต่อมาภายหลังผู้หญิงคนนี้ก็แวะมาที่บ้านของข้าพเจ้าอีก เธอเอาของขวัญมาให้ เมื่อเข้ามาอยู่ตรงหน้าข้าพเจ้าถึงในห้องทำงานเธอขออนุญาต ปิดประตู แล้วเธอก็คุกเข่าลงต่อหน้าข้าพเจ้า ใบหน้าของเธอนั้นยังคงมีความกังวล ไม่คลายจากอาการฉงนสนเท่ที่ตนเองนั้นได้รับการบำบัดรักษาให้หาย แล้วเธอก็ถามข้าพเจ้าว่าอาจารย์คะ โปรดแจ้งให้ดิฉันทราบเถอะค่ะว่า อาจารย์เป็นพระเยซูคริสต์องค์ที่สองหรือเปล่า ข้าพเจ้าหัวเราะแล้วก็บอกว่า คุณครับ ผมเป็นคนธรรมดาเหมือนกับคุณนั่นแหละ คือผมเนี่ยก็ต้องกินอาหารวันละ3 มื้อต้องอาบน้ำ ต้องพักผ่อนนอนหลับ และผมเอง จะรับความรอดได้ก็โดยทางพระเยซูคริสต์เท่านั้น ผู้หญิงคนนี้ได้รับการบำบัดรักษาให้หายจากโรคแบบอัศจรรย์ใจ ข่าวการหายโรคนั้นได้แพร่กระจายไปทั่ว หลังจากนั้นไม่นานก็มีเศรษฐีคนหนึ่ง ถูกหามมาเช่นกัน มาที่คริสตจักรแบบเดียวกันเลย ผู้หญิงคนนี้เป็น christian แบบ มานานมากๆแล้วก็ยังมีหน้าที่เป็นมัคทายกคนหนึ่งในคริสตจักรเดิมด้วย เธอคนนี้พยายามอ่านพระคัมภีร์ พยายามจะท่องจำข้อพระคัมภีร์ที่เกี่ยวข้องกับการบำบัดรักษาด้วยฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า เช่น อพยพบทที่ 15 ข้อ 26 เราคือพระเจ้าแพทย์ของเจ้า หรืออิสยาห์บทที่ 53 ข้อ 5 ที่ท่านต้องฟกช้ำนั้น ก็ให้เราหายดี หรือมัทธิวบทที่ 8 ข้อ 17 ท่านได้แบกความเจ็บไข้ของเราทั้งหลาย และหอบโรคของเราไป หรือมาระโกบทที่ 16 ข้อ 17 ถึง 18 จะมีคนเชื่อที่ไหน หมายสำคัญเหล่านี้จะบังเกิดขึ้นที่นั่น เขาจะวางมือบนคนไข้คนป่วย และคนเหล่านั้นก็จะหายโรค เมื่อคนเหล่านั้นพาผู้หญิงคนนี้เข้ามา ข้าพเจ้าก็อธิษฐานขอเพื่อนางอย่างสุดกำลัง แต่มันไม่ได้ผล ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ข้าพเจ้านั้นพยายามแล้วพยายามอีก พยายามออกเสียงตะโกน อธิษฐานในแบบเดียวกันกับที่ได้ใช้กับ การรักษาของผู้หญิงคนก่อนหน้านี้ให้หาย ข้าพเจ้านั้นทั้งกล่าวทั้งพระคำของพระเจ้า แล้วก็กระโดดด้วย แต่แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ข้าพเจ้าทั้งสั่งให้ผู้หญิงคนนี้ลุกขึ้นด้วยความเชื่อ เธอก็พยายามลุกขึ้นหลายครั้ง โดยข้าพเจ้านั้นช่วยพยุงให้ลุกขึ้น แต่พอข้าพเจ้าปล่อยมือปุ๊บ ผู้หญิงคนนี้ก็ล้มฟุบลงไปเหมือนกับกิ่งไม้ตายหักหล่นจากต้นไม้ยังไงอย่างนั้น แล้วเธอก็บอกว่า นะคะ โอ้แบบคือก็หมดความเชื่อนะคะข้าพเจ้าก็เลยตะโกนบอกว่าจงเชื่อให้มากกว่าเดิม จงลุกขึ้น ผู้หญิงคนนี้ก็ลุกขึ้นได้ครู่เดียวแล้วก็ล้มลงไปอีก แล้วผู้หญิงคนนี้ก็เอ่ยกับข้าพเจ้าว่า ตอนนี้เธอมีความเชื่อแบบหมดทั้งโลกไปนี้เลยนะ แต่ความเชื่อของเธอก็ไม่เกิดผล ข้าพเจ้าเองก็รู้สึกหดหู่ใจมาก และผู้หญิงคนนั้นก็ร้องไห้ออกมาด้วยความเศร้าโศกเสียใจ เธอบอกกับข้าพเจ้าว่าอาจารย์น่ะ อาจารย์นั่นแหละที่ไม่ยุติธรรม อาจารย์เลือกที่รักมักที่ชัง อาจารย์น่ะรักผู้หญิงคนนั้นมากกว่า จึงรักเขารักษาเขาให้หายได้ยังไงล่ะ แต่อาจารย์ไม่รักดิฉัน ดิฉันก็เลยยังคงป่วยอยู่เจ็บอยู่อย่างนี้ อาจารย์น่ะลำเอียง อาจารย์รักไม่เท่ากัน จากนั้นเธอก็ร้องไห้ ข้าพเจ้าก็เลยบอกว่า คุณพี่ครับ ผมพยายามทำทุกอย่างแล้วนะครับ คุณพี่ก็เห็นว่าผมน่ะ ทั้งอธิษฐาน กระโดด ตะโกน ร้องคร่ำครวญ แสดงกิริยาออกมาต่างๆ เหมือนกับนักเทศน์ในกลุ่มเพนเทคอสต์ที่จะทำได้นะครับ แต่มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วผมเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ คริสตจักรของเรา ต้องเผชิญกับปัญหาแบบนี้อยู่เสมอ คือ คนหนึ่งได้รับการรักษาให้หายจากโรค แต่อีกคนหนึ่ง กลับยังคงนอนป่วย แล้วก็ไม่ได้รับการบำบัดรักษาให้หาย บางครั้งก็มีนักเทศน์ชื่อเสียงโด่งดัง ชื่อก้องโลก เดินทางมาที่โบสถ์ของเรา แล้วก็กล่าวคำเทศนาอย่างน่าประทับใจว่า ทุกคนจะได้รับการรักษาให้หาย ทุกคนในที่นี้เลยนะ เขานั้นกล่าวถ้อยคำที่ประกอบไปด้วยความเชื่อ และปรากฏว่าผู้คนจำนวนมากได้รับการบำบัดรักษาให้หายจากโรค นักเทศน์เหล่านั้นก็จากไป โดยที่ได้รับสง่าราศีทุกประการ ส่วนตัวข้าพเจ้าเองที่เป็นสวที่ยังคงประจำอยู่ที่คริสตจักร ก็ถูกทิ้งให้อยู่กับเบื้องหลัง และก็ต้องเผชิญหน้ากับใครบางคนที่ยังคงป่วยอยู่ ยังคงไม่ได้รับการรักษาให้หาย ผู้คนเหล่านั้นมาหาข้าพเจ้าอย่างท้อแท้ใจ ทั้งเศร้าโศกและโอดครวญว่า เราไม่ได้รับการรักษาเลย พระเจ้าไม่รักษาเรา แล้วก็ยังปล่อยให้เราทุกข์ทรมานอยู่อย่างนี้ ถ้าอย่างนั้นเราจะเป็น christian ไปทำไม เราจะดิ้นรนเชื่อพระเยซูกันไปทำไมเล่า ข้าพเจ้าต้องคร่ำครวญที่ถามข้าพเจ้าว่า พระบิดาที่รัก ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ขอโปรดตอบให้ลูกรู้ได้แน่ชัดเถิด ขอบอกให้ลูกรู้ที่แน่นอนเถิดพระเจ้าข้า พระเจ้านั้นก็เมตตา ตอบให้อย่างชัดเจนตามคำขอ ข้าพเจ้าจะเปิดเผยคำตอบและการรับรู้ดังต่อไปนี้นะ ตามปกติผู้คนมักจะคิดว่าตัวเขาสามารถจะเชื่ออะไรอะไรก็ได้ ทุกอย่างตามคำตรัสของพระเจ้า แน่นอนเขาเชื่อได้ แต่ว่าเขายังไม่รู้ถึงความแตกต่างระหว่าง คำตรัส ซึ่งเป็นคำบอกกล่าวเรื่องทั่วๆไปของพระเจ้า กับคำตรัสซึ่งพระเจ้าได้ใช้ถ่ายทอดความเชื่อโดยเฉพาะเรื่อง ใดเรื่องหนึ่งเข้าไปสู่ใจของมนุษย์ คำตรัสประเภทที่สองเนี้ย เป็นเหตุให้เกิดการอัศจรรย์ ในภาษากรีกมีคำว่าโลกอส กับเรมา หมายถึงถ้อยคำหรือคำพูด พระคัมภีร์สอนว่า โลกใบนี้ถูกสร้างขึ้นมาโดยพระวาทะของพระเจ้านั่นคือถ้อยคำหรือคำพูดของพระเจ้า ดังนั้นโลกอสก็หมายถึงคำสอนของพระเจ้าในพระคัมภีร์ทั้งหมดตั้งแต่ปฐมกาลจนถึงวิวรณ์ เป็นคำบอกเล่าเรื่องพระเยซูคริสต์ เมื่ออ่านคำเหล่านี้ท่านก็ได้ความรู้เกี่ยวกับพระเจ้าโดยอาศัยการอ่านเช่นนี้ท่านไม่อาจจะรับความเชื่อเข้ามาในหัวใจ จะได้รับความรู้และความเข้าใจเรื่องพระเจ้าก็เท่านั้น แต่ยังไม่ได้รับความเชื่อ ข้อคัมภีร์ในโรมบทที่10ข้อ17สอนว่าสิ่งที่เสริมสร้างความเชื่อขึ้นมาไม่ใช่แค่เพียงการอ่าน เท่านั้น ความเชื่อเกิดขึ้นได้ยิน และการได้ยินเกิดขึ้นได้เพราะการประกาศพระคริสต์ ให้ดีนะคะ พระคริสต์ซึ่งเป็นคำตรัสหรือพระวาทะนี้ตรงกับคำภาษากรีกว่าเรมา ความเชื่อจะเกิดขึ้นได้ ก็ด้วยการได้ยินได้ฟังเรื่องพระคริสต์ค่ะ มีคนที่ให้คำจำกัดความของคำว่าโลกอสว่าเป็นคำสอนของพระเจ้าที่ตรัสเอาไว้แล้ว ส่วนคำว่าเรมาคือคำสอนของพระเจ้าซึ่งกำลังตรัสอยู่ ยังมีผู้รู้อีกหลายท่านได้คำจำกัดความของคำว่าเรมาว่า <coughs> เป็นการงานโดยตรงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ โดยพระองค์ใช้ข้อพระคัมภีร์บางข้อสะกิดใจคนบางคนเป็นการส่วนตัว แต่สำหรับข้าพเจ้าแล้วข้าพเจ้าคิดว่าเรมา หมายถึงคำสั่งพิเศษ เจาะจงไปถึงบุคคลหนึ่งคนใดในสถานการณ์อย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะ นะคะพี่น้องฉะนั้นวันนี้นะคะ เราอาจจะ กำลังสับสนนะคะเรื่องของ คำพูดที่เป็นโลกอสหรือคำพูดที่เป็นเรมานะคะพี่น้องเดี๋ยววันพรุ่งนี้ข้าพเจ้าจะมาต่อในอีกตอนหนึ่งนะคะแต่เราจะบอกพี่น้องว่าพระคัมภีร์ทุกตอนนะคะได้รับการดลใจมาจากพระเจ้าเป็นประโยชน์ในการสั่งสอนการตักเตือนว่ากล่าวการปรับปรุงแก้ไขคนให้ดีและการอบรมทางธรรม เพื่อคนของพระเจ้าจะพรักพร้อมที่จะกระทำการดีทุกๆอย่างเลยค่ะแต่แน่นอนค่ะเมื่อเรามีชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้าติดสนิทกับพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์จะใช้พระวจนะของพระองค์นะคะเป็นอุปกรณ์ให้พระวิญญาณของพระเจ้าและทูตสวรรค์นำมาใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะพี่น้องเดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาต่อกันนะคะวันนี้เอาความรู้และความเข้าใจเรื่องของความเชื่อการได้ยินวจนะและพระคริสต์เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ พูดถึงเรื่องของ การพึ่งพาในพระลักษณะของพระเจ้านะคะ วิธีการอย่างหนึ่งนะคะที่ ศัตรูนะคะมักจะใช้เพื่อจะดึงเรา ออกจากการไว้วางใจพระเจ้าก็คือ การทำให้ความเข้าใจของเราเกี่ยวกับพระลักษณะของพระเจ้าบิดเบือนไป มันทำอย่างนี้กับเอวาด้วยนะคะในสวนเอเดน เมื่อมันถามเธอว่า จริงหรอที่พระเจ้าได้พูดว่าอย่ากินผลไม้ จากต้นไม้ใดๆในสวนนี้ ในปฐมกาลบทที่3ข้อ1 มันทำให้คำสั่งของพระเจ้านั้น บางเบาลง เพื่อจะโจมตีแล้วก็บิดเบือน พระลักษณะที่แท้จริงของพระเจ้า พระเจ้าตรัสว่าบรรดาผลไม้ทุกอย่างในสวนนี้เจ้ากินได้ทั้งหมด เว้นแต่ ต้นไม้แห่งความสำนึกในความดีและความชั่ว ผลของต้นนั้นอย่ากิน เพราะในวันที่ เจ้าขืนกินเจ้าจะต้องตายแน่ๆในปฐมกาลบทที่2ข้อ16 18ใจความสำคัญที่ งูนั้นพูดกับเอวาก็คือ พระเจ้ากำลังหวงสิ่งที่ดีไว้จากเธอนั่นเอง แต่สิ่งที่พระเจ้าทรงย้ำก็คือว่า เจ้ากินได้ทั้งหมดเลยนะ เว้นแต่ ต้นนี้นะคะพระเจ้า ทรงให้สวนนั้นแก่มนุษย์เพื่อพวกเขาจะชื่นชมแล้วก็กินผลไม้ทุกอย่าง ได้นะคะยกเว้นอย่างหนึ่งนั่นเอง งูกำลังบิดเบือนค่ะ บิดเบือนมุมมองของผู้หญิงคนนี้ที่มีต่อพระเจ้า โดยการพูดว่า พระเจ้าไม่สนใจดูแลเธอจริงๆหรอก อะไรคือสิ่งที่ดี ที่ พระองค์ทรงห่วงไว้จากเธอหรือ พระองค์ต้องไม่รักเธออย่างที่เธอคิดหรอก พระองค์ ต้องไม่ใช่พระเจ้าที่ดีแน่ๆ เธอถูกหลอก และเธอหลงเชื่อคำโกหก เกี่ยวกับพระลักษณะของพระเจ้า ความปรารถนาที่จะกระทำบาปได้ถูกกระตุ้นขึ้น เพราะพระวจนะของพระเจ้าไม่ได้เป็นชีวิตอีกต่อไป แต่กลายเป็นกฎบัญญัติไปซะแล้ว และฤทธิ์ของบาปก็คือกฎบัญญัตินะใน1โครินธ์บทที่15ข้อ56พี่น้องคะ ในทุกวันนี้ ศัตรู ยังคงใช้วิธีการแบบนี้อยู่นะคะ มันบิดเบือนพระลักษณะของพระเจ้าให้ผิดเพี้ยน ในสายตาของลูกๆของพระองค์ มีผู้ที่มีสิทธิอำนาจเหนือเราเช่น พ่อเรา ครูบาอาจารย์ของเรา หรือจะเป็นเจ้านาย หรือเป็นผู้ปกครองบ้านเมือง ที่นิสัยไม่น่ารัก เพราะพวกเขาเป็นตัวแทนแห่งสิทธิอำนาจดังนั้น เราก็รู้ดีอยู่แล้วว่า พระเจ้าเป็นผู้ที่มีสิทธิอำนาจสูงสุด จึงเป็นไปได้อย่างง่ายเดียวทีเดียวเลยนะคะที่เราจะเอา ลักษณะของผู้นำเหล่านั้น ผสมเข้าไปกับ ลักษณะของพระเจ้า และทำให้เราคิดว่า พระเจ้าเอง ก็คงเป็นแบบนั้นด้วย พี่น้องคะฟังนะคะศัตรูสามารถบิดเบือน พระลักษณะของพระบิดาได้อย่างเชี่ยวชาญ ด้วยการทำให้เรามีมุมมองที่ผิดเพี้ยนไป ต่อพ่อ ที่มีอยู่ในโลกใบนี้ พระเจ้าบอกว่าก่อนที่พระเยซูเสด็จกลับมาหัวใจของพ่อจะหันไปหาลูก นะคะในมาลาคีบทที่4ข้อที่6ค่ะ พระลักษณะหรือธรรมชาติของพระเจ้าจะถูกมองเห็นได้ ในบรรดาผู้นำของพระองค์ แต่ มันจะเป็นปฏิกิริยาเร่งให้เกิดการเยียวยารักษา เมื่อคุณรู้ว่าพระเจ้าไม่เคยทำสิ่งใดที่เป็นอันตรายหรือทำลายคุณ และไม่ว่าสิ่งใดที่พระองค์ทรงกระทำหรือไม่กระทำในชีวิตของคุณนั้น ก็เพื่อสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณ คุณจะยอมรับคุณจะยอมมอบตนเองให้กับพระเจ้าได้อย่างเสรี คุณจะยินดีได้นะคะเป็นคนหนึ่งซึ่ง ยอมวางชีวิตลงต่อพระองค์ผู้ทรงเป็นจอมเจ้านาย ถ้าคุณยอมมอบตัวเองอย่างหมดสิ้นให้กับพระเยซู และยอมอุทิศตัว ต่อการดูแลของพระองค์ คุณจะไม่สามารถถูกทำให้ขุ่นเคืองได้ เพราะคุณไม่ใช่เจ้าของตนเองไม่ใช่เจ้าของตัวคุณเอง คนเหล่านั้นที่เจ็บปวดและผิดหวัง เป็นคนที่มาหาพระเยซูเพราะเห็นแก่สิ่งที่พระองค์จะทรงกระทำเพื่อพวกเขาไม่ใช่สิ่งที่พระองค์ทรงเป็น เมื่อเรามีท่าทีแบบนั้น เราย่อมผิดหวังได้อย่างง่ายดาย การเอาตนเองเป็นศูนย์กลางนะคะเป็นสาเหตุทำให้เราน่ะสายตาสั้นได้นะคะ เราไม่สามารถมองเห็นสถานการณ์ที่อยู่ข้างหน้าเรา โดยผ่านสายตาแห่งความเชื่อได้เมื่อชีวิตของเรานั้นจมหายไปในพระเยซูอย่างแท้จริงแล้ว เราย่อมรู้จักพระลักษณะของพระองค์และร่วมอยู่ในความชื่นชมยินดีของพระองค์ เราจะไม่มีวันถูกเขย่าให้หวั่นไหวหรือล้มเหลวได้ เมื่อเราตัดสินใจโดยธรรมชาติในรอบตัวหรือสภาพแวดล้อมของเรา ย่อมทำให้เรามีความขุ่นเคืองได้ง่ายค่ะ เพราะนี่ ไม่ใช่การมองดูโดยผ่านทางสายตาของพระวิญญาณ บ่อยครั้งเลยนะคะที่พระเจ้าไม่ตอบคำอธิษฐานของข้าพเจ้าในวิธีหรือในช่วงเวลาที่ข้าพเจ้ามีความจำเป็นอย่างดีที่สุดแต่เมื่อข้าพเจ้ามองย้อนกลับไปในทุกกรณี ข้าพเจ้าก็มีความเข้าใจมากขึ้น และทำให้ข้าพเจ้าสามารถมองเห็นพระปัญญาของพระองค์ได้อย่างชัดเจนขึ้น บางครั้ง ลูกของเราไม่เข้าใจวิธีการหรือเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังการฝึกการสอนพวกเขา เราพยายามให้คำอธิบายแก่ลูกคนที่โตกว่า เพื่อเขาจะรับประโยชน์จากสติปัญญา แต่บางครั้งพวกเขาก็อาจจะไม่เข้าใจเนื่องจากเขายังเป็นเด็กอยู่ ความเป็นเด็กของพวกเขา แต่ต่อไปภายหลัง เขาก็จะเข้าใจค่ะหรือบางทีเหตุผลอาจจะเป็นการทดสอบการเชื่อฟัง ความรักและความเป็นผู้ใหญ่ของพวกเขาก็ได้ พระบิดาในสวรรค์ของเราก็ทรงทำในสิ่งเดียวกันนี้ในสถานการณ์เหล่านี้ความเชื่อพูดว่าฉันได้ไว้วางใจในพระเจ้าแม้ฉันจะไม่เข้าใจเลยก็ตามนะคะในพระธรรมฮีบรูบทที่11ข้อ 35 ถึง 39พี่น้องคะเราจะพบการบันทึกถึงคนเหล่านั้น ที่ไม่เคยเห็นพระสัญญาของพระเจ้าที่ให้แก่พวกเขาสำเร็จ แต่พวกเขาก็ยังคงไม่หวั่นไหว พวกเขาตัดสินใจเลือกว่าพระเจ้าทรงเป็นทุกสิ่งที่พวกเขาต้องการ ไม่สำคัญว่ามันจะต้องจ่ายราคาแค่ไหน พวกเขาเชื่อในพระองค์แม้ว่าพวกเขาจะต้องตายไปโดยที่ยังไม่ได้เห็นพระสัญญาเหล่านั้นสำเร็จก็ตาม พวกเขาไม่สามารถถูกทำให้ขุ่นเคืองได้ เราถูกหยั่งรากและปักฐานเมื่อเรามุ่งไปในความรักที่แรงกล้า และในความไว้วางใจพระเจ้าไม่ว่าพายุมันจะรุนแรงแค่ไหน จะไม่มีพายุลูกไหนเลยค่ะที่เคลื่อนย้ายเราได้ สิ่งนี้ ไม่ได้มาด้วยความดื้อด้าน หรือความต้องการส่วนตัว แต่พี่น้องคะ เป็นของประทานแห่งพระคุณของพระเจ้าสำหรับทุกคนเลยค่ะที่วางความเชื่อมั่นของพวกเขาไว้ในพระเจ้าและเอาความเชื่อมั่นในตนเองโยนทิ้งไปซะ แต่ การจะละทิ้งตนเองได้อย่างสิ้นเชิงนั้น พี่น้องคะคุณจะต้องรู้จักพระเจ้าผู้ทรงยึดชีวิตของคุณเอาไว้ ค่ะพี่น้องฉะนั้นวันนี้วิธีการของพระเจ้าหลายครั้งมันจะแตกต่างจากวิธีการของเราอย่างสิ้นเชิงนะคะ เหมือนที่เราเรียนบทเรียนในวันนี้นะคะต้องยอมละทิ้ง นะลูกทาสไปนะคะแต่ว่าอยู่ในเส้นทางแห่งพระสัญญาของพระเจ้านะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ พูดถึงเรื่องของ การพึ่งพาในพระลักษณะของพระเจ้านะคะ วิธีการอย่างหนึ่งเลยนะคะที่ ศัตรูนะคะมักจะใช้เพื่อจะดึงเรา ออกจากการไว้วางใจพระเจ้าก็คือ การทำให้ความเข้าใจของเราเกี่ยวกับพระลักษณะของพระเจ้าบิดเบือนไป มันทำอย่างนี้กับเอวาด้วยนะคะในสวนเอเดน เมื่อมันถามเธอว่า จริงหรอที่พระเจ้าได้พูดว่าอย่ากินผลไม้ จากต้นไม้ใดๆในสวนนี้ ในปฐมกาลบทที่3ข้อ1 มันทำให้คำสั่งของพระเจ้านั้น บางเบาลง เพื่อจะโจมตีแล้วก็บิดเบือน พระลักษณะที่แท้จริงของพระเจ้า พระเจ้าตรัสว่าบรรดาผลไม้ทุกอย่างในสวนนี้เจ้ากินได้ทั้งหมด เว้นแต่ ต้นไม้แห่งความสำนึกในความดีและความชั่ว ผลของต้นนั้นอย่ากินเพราะในวันที่ เจ้าขืนกินเจ้าจะต้องตายแน่ๆในปฐมกาลบทที่2ข้อ16 18ใจความสำคัญที่ งูนั้นพูดกับเอวาก็คือ พระเจ้ากำลังหวงสิ่งที่ดีไว้จากเธอนั่นเอง แต่สิ่งที่พระเจ้าทรงย้ำก็คือว่า เจ้ากินได้ทั้งหมดเลยนะ เว้นแต่ ต้นนี้นะคะพระเจ้า ทรงให้สวนนั้นแก่มนุษย์เพื่อพวกเขาจะชื่นชมแล้วก็กินผลไม้ทุกอย่าง ได้นะคะยกเว้นอย่างหนึ่งนั่นเอง งูกำลังบิดเบือนค่ะ บิดเบือนมุมมองของผู้หญิงคนนี้ที่มีต่อพระเจ้า โดยการพูดว่า พระเจ้าไม่สนใจดูแลเธอจริงๆหรอก อะไรคือสิ่งที่ดี ที่ พระองค์ทรงห่วงไว้จากเธอหรือ พระองค์ต้องไม่รักเธออย่างที่เธอคิดหรอก พระองค์ ต้องไม่ใช่พระเจ้าที่ดีแน่ๆ เธอถูกหลอก และเธอหลงเชื่อคำโกหก เกี่ยวกับพระลักษณะของพระเจ้า ความปรารถนาที่จะกระทำบาปได้ถูกกระตุ้นขึ้น เพราะพระวจนะของพระเจ้าไม่ได้เป็นชีวิตอีกต่อไป แต่กลายเป็นกฎบัญญัติไปซะแล้ว และฤทธิ์ของบาปก็คือกฎบัญญัตินะใน1โครินธ์บทที่15ข้อ56พี่น้องคะ ในทุกวันนี้ ศัตรู ยังคงใช้วิธีการแบบนี้อยู่นะคะ มันบิดเบือนพระลักษณะของพระเจ้าให้ผิดเพี้ยน ในสายตาของลูกๆของพระองค์ มีผู้ที่มีสิทธิอำนาจเหนือเราเช่น พ่อเรา ครูบาอาจารย์ของเรา หรือจะเป็นเจ้านาย หรือเป็นผู้ปกครองบ้านเมือง ที่นิสัยไม่น่ารัก เพราะพวกเขาเป็นตัวแทนแห่งสิทธิอำนาจดังนั้น เราก็รู้ดีอยู่แล้วว่า พระเจ้าเป็นผู้ที่มีสิทธิอำนาจสูงสุด จึงเป็นไปได้อย่างง่ายเดียวทีเดียวเลยนะคะที่เราจะเอา ลักษณะของผู้นำเหล่านั้น ผสมเข้าไปกับ ลักษณะของพระเจ้า และทำให้เราคิดว่า พระเจ้าเอง ก็คงเป็นแบบนั้นด้วย พี่น้องคะฟังนะคะศัตรูสามารถบิดเบือน พระลักษณะของพระบิดาได้อย่างเชี่ยวชาญ ด้วยการทำให้เรามีมุมมองที่ผิดเพี้ยนไป ต่อพ่อ ที่มีอยู่ในโลกใบนี้ พระเจ้าบอกว่าก่อนที่พระเยซูเสด็จกลับมาหัวใจของพ่อจะหันไปหาลูก นะคะในมาลาคีบทที่4ข้อที่6ค่ะ พระลักษณะหรือธรรมชาติของพระเจ้าจะถูกมองเห็นได้ ในบรรดาผู้นำของพระองค์ แต่ มันจะเป็นปฏิกิริยาเร่งให้เกิดการเยียวยารักษา เมื่อคุณรู้ว่าพระเจ้าไม่เคยทำสิ่งใดที่เป็นอันตรายหรือทำลายคุณ และไม่ว่าสิ่งใดที่พระองค์ทรงกระทำหรือไม่กระทำในชีวิตของคุณนั้น ก็เพื่อสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณ คุณจะยอมรับคุณจะยอมมอบตนเองให้กับพระเจ้าได้อย่างเสรี คุณจะยินดีได้นะคะเป็นคนหนึ่งซึ่ง ยอมวางชีวิตลงต่อพระองค์ผู้ทรงเป็นจอมเจ้านาย ถ้าคุณยอมมอบตัวเองอย่างหมดสิ้นให้กับพระเยซู และยอมอุทิศตัว ต่อการดูแลของพระองค์ คุณจะไม่สามารถถูกทำให้ขุ่นเคืองได้ เพราะคุณไม่ใช่เจ้าของตนเองไม่ใช่เจ้าของตัวคุณเอง คนเหล่านั้นที่เจ็บปวดและผิดหวัง เป็นคนที่มาหาพระเยซูเพราะเห็นแก่สิ่งที่พระองค์จะทรงกระทำเพื่อพวกเขาไม่ใช่สิ่งที่พระองค์ทรงเป็น เมื่อเรามีท่าทีแบบนั้น เราย่อมผิดหวังได้อย่างง่ายดาย การเอาตนเองเป็นศูนย์กลางนะคะเป็นสาเหตุทำให้เราน่ะสายตาสั้นได้นะคะ เราไม่สามารถมองเห็นสถานการณ์ที่อยู่ข้างหน้าเรา โดยผ่านสายตาแห่งความเชื่อได้เมื่อชีวิตของเรานั้นจมหายไปในพระเยซูอย่างแท้จริงแล้ว เราย่อมรู้จักพระลักษณะของพระองค์และร่วมอยู่ในความชื่นชมยินดีของพระองค์ เราจะไม่มีวันถูกเขย่าให้หวั่นไหวหรือล้มเหลวได้ เมื่อเราตัดสินใจโดยธรรมชาติในรอบตัวหรือสภาพแวดล้อมของเราย่อมทำให้เรามีความขุ่นเคืองได้ง่ายค่ะ เพราะนี่ ไม่ใช่การมองดูโดยผ่านทางสายตาของพระวิญญาณ บ่อยครั้งเลยนะคะที่พระเจ้าไม่ตอบคำอธิษฐานของข้าพเจ้าในวิธีหรือในช่วงเวลาที่ข้าพเจ้ามีความจำเป็นอย่างดีที่สุดแต่เมื่อข้าพเจ้ามองย้อนกลับไปในทุกกรณี ข้าพเจ้าก็มีความเข้าใจมากขึ้น และทำให้ข้าพเจ้าสามารถมองเห็นพระปัญญาของพระองค์ได้อย่างชัดเจนขึ้น บางครั้ง ลูกของเราไม่เข้าใจวิธีการหรือเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังการฝึกการสอนพวกเขา เราพยายามให้คำอธิบายแก่ลูกคนที่โตกว่า เพื่อเขาจะได้รับประโยชน์จากสติปัญญา แต่บางครั้งพวกเขาก็อาจจะไม่เข้าใจเนื่องจากเขายังเป็นเด็กอยู่ ความเป็นเด็กของพวกเขา แต่ต่อไปภายหลัง เขาก็จะเข้าใจค่ะหรือบางทีเหตุผลอาจจะเป็นการทดสอบการเชื่อฟัง ความรักและความเป็นผู้ใหญ่ของพวกเขาก็ได้ พระบิดาในสวรรค์ของเราก็ทรงทำในสิ่งเดียวกันนี้ในสถานการณ์เหล่านี้ความเชื่อพูดว่าฉันได้ไว้วางใจในพระเจ้าแม้ฉันจะไม่เข้าใจเลยก็ตามนะคะในพระธรรมฮีบรูบทที่11ข้อ 35 ถึง 39พี่น้องคะเราจะพบการบันทึกถึงคนเหล่านั้น ที่ไม่เคยเห็นพระสัญญาของพระเจ้าที่ให้แก่พวกเขาสำเร็จ แต่พวกเขาก็ยังคงไม่หวั่นไหว พวกเขาตัดสินใจเลือกว่าพระเจ้าทรงเป็นทุกสิ่งที่พวกเขาต้องการ ไม่สำคัญว่ามันจะต้องจ่ายราคาแค่ไหน พวกเขาเชื่อในพระองค์แม้ว่าพวกเขาจะต้องตายไปโดยที่ยังไม่ได้เห็นพระสัญญาเหล่านั้นสำเร็จก็ตาม พวกเขาไม่สามารถถูกทำให้ขุ่นเคืองได้ เราถูกหยั่งรากและปักฐานเมื่อเรามุ่งไปในความรักที่แรงกล้า และในความไว้วางใจพระเจ้าไม่ว่าพายุมันจะรุนแรงแค่ไหน จะไม่มีพายุลูกไหนเลยค่ะที่เคลื่อนย้ายเราได้ สิ่งนี้ ไม่ได้มาด้วยความดื้อด้าน หรือความต้องการส่วนตัว แต่พี่น้องคะ เป็นของประทานแห่งพระคุณของพระเจ้าสำหรับทุกคนเลยค่ะที่วางความเชื่อมั่นของพวกเขาไว้ในพระเจ้าและเอาความเชื่อมั่นในตนเองโยนทิ้งไปซะ แต่ การจะละทิ้งตนเองได้อย่างสิ้นเชิงนั้น พี่น้องคะคุณจะต้องรู้จักพระเจ้าผู้ทรงยึดชีวิตของคุณเอาไว้ ค่ะพี่น้องฉะนั้นวันนี้วิธีการของพระเจ้าหลายครั้งมันจะแตกต่างจากวิธีการของเราอย่างสิ้นเชิงนะคะเหมือนที่เราเรียนบทเรียนในวันนี้นะคะต้องยอมละทิ้ง นะลูกทาสไปนะคะแต่ว่าอยู่ในเส้นทางแห่งพระสัญญาของพระเจ้านะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ